สวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะฮะ อยู่ผม XZEEN TV นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาทำให้ดูว่าผมเปลี่ยนตอนนี้คือผมซื้อการ์ดจอมานะครับผมเป็นการ์ดจอ Gigabyte นะฮะ RTX GeForce RTX นะครับผม 3060 นั่นเองนะครับผม โคตรแพงนะทุกคน คือราคาแม่งพุ่ง <laughs> ราคาพุ่งขึ้นมากๆนะครับผมพุ่งขึ้นกว่าเดิมแบบเท่าตัวครับผม โอ้โห คือได้มานี่ก็แบบ ตอนแรกคิดแล้วคิดอีกนะผม แต่ผมจะมาดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมผมว่าเราได้การ์ดจอแรงมาขนาดนี้แล้วจะทำอะไรได้บ้างนะฮะผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีที่ดีมีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาแนะนำเนาะอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนการ์ดจอแล้วจะมาทดสอบให้ดูด้วยกันแล้วครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมแหม ราคานี่แพงมากนะคนนะ ผมจะบอกให้ก็ได้อะอยู่ที่ 29,990 นั่นเองนะครับผม ทางผมซื้อมาจากแอดไว้นะครับผมนะ มือหนึ่งนะครับโคตรแพงเลยนะฮะโอ้โห30,000ดีๆนี่เองนะทุกคนนะ มาส่วนช่อง XZEEN TV ก็ นี่ผมจะให้ดูก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับผม กล่องเป็นประมาณนี้ครับผม RTX 3060 นั่นเองนะฮะ กล่องค่อนข้างสวยงามใหญ่เหมือนกันทุกคนนะกล่อง ผมใส่ไปแล้วเนาะ นี่ เป็นฝาพัดลมนะครับผมพัดลมเหมือนจะพัดไปคนละด้านกันด้วยนะ ค่อนข้างแรงนะฮะ มาส่วนช่อง XZEEN TV ก็ นี่ตัวเก่าของผมนะครับผม GTX 1650 นะครับผม ผมจะขายด้วยแล้วกันนะถ้าใครสนใจนะผมจะขายในราคาไม่แพงด้วยนะ ก็คือราคาไม่แพงคนนะเป็นราคามือสองนั่นเองจากช่อง XZEEN TV ซึ่งสภาพค่อนข้างดีนะครับผมดู ไม่มีอะไรครับผมคือใหม่อยู่นะ ดูดิ นี่ตัวเก่าของผมนะครับผม GeForce GTX นะฮะแหมกล้องมันกลับนะฮะอ่ะคือ GTX 1650 นั่นเองนะครับผมตัวนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว XZEEN TV ขาย โอเคไหมครับ โอเคเดี๋ยวก็ผมจะใส่ อันนี้ไว้ให้เรียบร้อยครับผมนะถ้าใครสนใจซื้อเม้นมานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับ GTX 1650 นะครับผม ผมจะขายเนาะอันนี้ก็ ผมเปลี่ยนมาใช้ RTX 3060 ด้วยแล้วกันนะผมไปเข้าคลิปกันเลยทุกคนชู่
สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมา เรียกว่ารีวิวก็ได้อะรีวิวRTX 3060 นะครับผม ซึ่งผมได้ทดสอบใช้มาแล้วเนี่ย ถามว่าดีไหมมันดีครับผม แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรต่อโปรแกรมแอปจำลองมากมายเลยนะครับผม <laughs> ซึ่งมันก็กิน GPU ได้ปกตินะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้กินมากนะครับผม ถามว่าลื่นขึ้นไหม มันก็ปกตินะครับผม เพราะว่า ผมยังรู้สึกว่าผมปกติอยู่นะ หรือผมต้องไปตั้งค่าอะไรให้มากมายกว่านี้นะผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมจากการ เปลี่ยนมาเนาะว่ามันเป็นยังไงครับผมนะ ภาพก็ปกตินะผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องไปปรับอะไรใน NVIDIA อีกนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับไปปกตินะผม เดี๋ยวอาจจะไปปรับให้มากกว่านี้เนาะ ก็เอามาให้ดูกันนะผมว่า มันเป็นยังไงผม มันต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้วแหละครับผม แต่ว่า เวลาเล่น Free Fire ปกติเนี่ย ผมบอกเลยนะครับผมว่ายังกระตุกอยู่นะฮะผม คือมันไม่กิน GPU เลยทุกคน แทบไม่กินเลยครับผม ถ้าจะทดสอบจริงๆเนี่ยต้องไปเล่นกับเกมอื่นนะผมนะ เหมือนเกมพวกแบบที่กินสเปค GPU เยอะกว่านี้ กินการ์ดจอเยอะกว่านี้ครับผม ผมก็รู้สึกปกติ อันนี้เป็น X86 นะฮะ ถ้าเป็นปกติเนี่ย ผมจะให้ดู BlueStacks 5 ผมว่ามันกินไปเท่าไหร่นะผม คือมันกิน GPU น้อยมากทุกคนนะ มันเป็นเกมที่แบบอย่างที่ผมบอกแหละ มันกิน CPU นะครับผม นี่ขนาดผม i5 Gen 10 นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะผม เนี่ยให้ดู อะไรก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิมนะผมนะ ภาพไม่รู้ว่าสวยขึ้นหรือเปล่า หรือว่า ผมรู้สึกเหมือนเดิมอะ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับก่อนนะผม เดี๋ยวผมจะเข้าอันนี้เป็น MSI นะผม อ่ะ ผมให้กิน CPU ไป 19 20 นะผม กิน GPU ไป 31 นะผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็อัดคลิปด้วยเนาะ ผมอัดคลิปด้วย GeForce Nvidia นั่นเองนะผม มันเลยกิน GPU เพิ่ม ปกติตอนนี้ผมไม่เปิดเพลงกับเขาเรียกว่าอะไรเพลงในGoogle นะครับผม ใน YouTube นี่แหละ พอผมไม่เปิดเพลงเนี่ย มันจะกินไปอยู่ที่ 19 เองนะผม GPU อ่ะ กินน้อยมากนะผม กินน้อยมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูแอป BlueStacks 5 นะครับผมนะ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า เป็นตัวไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูปรับตั้งค่า NVIDIA ด้วยนะครับทุกคน ก็จะเป็นนี่ครับผม GTX RTX พูดผิด <laughs> ไปนึกถึงตัวเก่าเลยฮะ RTX 3060 นะครับผมนี่ 12 กิกนะครับผม ก็อะไรก็ประมาณนี้ฮะดูเอาเลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นตัวเช็คการ์ดจอด้วยกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูปรับ NVIDIA เดี๋ยวผมจะเข้า BlueStacks 5 เลยผมจะปรับ NVIDIA ให้ดูนะครับผม จะดูว่ามันเปลี่ยนอะไรมากครับ ที่เราต้องเปลี่ยนก็คือมีแค่ตรงนี้ครับผม ให้เป็น RTX นะครับผม Resolution อะไรเหมือนเดิมหมดเลย ผมปรับเหมือนเดิมหมดเลยนะผม เพียงแค่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น BlueStacks 5 นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่าคือผมเพิ่งซื้อมาผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะผมกับ อันนี้เราก็มาปรับ NVIDIA เฉยๆนะ นี่ผมให้ดูตั้งค่าประมาณนี้ผม แทบจะสุดหมดเลยผม แต่ว่าเล่น X86 เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะผม ความรู้สึกเหมือนผมไม่ได้เปลี่ยนการ์ดจอเอางี้ดีกว่า เพราะว่ามันกิน GPU มากเลยนะผมนะ CPU ครับผม ผมให้ดูนะ อันนี้เราปรับแล้วนะผม อันนี้ BlueStacks 5 นะฮะ ดูดิ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม ขอเปิด นี่เลย แล้วผมจะทำการลอง Free Fire Max ให้ดูด้วยเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำเนาะอันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนการ์ดจอแล้วก็เอาให้ดูเลยว่ามันมีผลหรือไม่มีผลนั่นเองนะครับผม แต่มันมีผลต่อเกมอื่นแน่นอนนะ เกมคอมเกม GTA เกมที่ใช้กราฟิกของคอมมีเยอะเนี่ย อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของ มันเป็นแอปจำลองของ แบบเกมโทรศัพท์อะทุกคนนะ มันก็จะแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะ ตอนนี้กินไปที่เท่าไหร่34นะฮะ คือกินผมว่ากินน้อยมากนะเอาจริง มันควรจะถึง70นะครับผม ก็อย่างว่ามันเป็นเกมโทรศัพท์นะครับผม เห็นไหม ตอนนี้ผมก็เปิดอัดด้วยเปิดอะไรหลายอย่างนะครับผมนะ ความรู้สึกก็ ลื่นเหมือนเดิมปกตินะครับผมแต่ว่า ผมจะบอกไงดีอะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องภาพกันแล้วกัน ส่วนตัวผมคิดว่าภาพก็ดีขึ้นนะผม ภาพสวยขึ้นนะผมยิ่งการ์ดจอตัวใหม่ๆมันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมานะผม ความรู้สึกเหมือนเดิมเลยครับผมการ์ดจอกินประมาณนี้ผมว่ากินน้อยมากนะจริงๆผมอยากให้กินเยอะกว่านี้อีกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะผม สงสัยแบบ ดูเกม Free Fire มันไม่เห็นอะไรหรอกครับทุกคนเอาจริงๆแล้ว ต้องไปดูเกมอื่นนะฮะ เรียบร้อยนะผมแล้วก็จะ ลอง Free Fire Max ให้ดูนะผม Free Fire Max เนี่ยผมว่าค่อนข้างกิน CPU มากเลยนะตอนผมเข้าเนี่ย หลายคนรอเวลานี้ครับผมซื้อการ์ดจอมาแล้วก็อยากดูรีวิวนะฮะเดี๋ยวก็เอามาให้ดูสดๆเลยครับผมนะ เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดหลายอย่างนะครับเปิดเดี๋ยวต้องไปลองเรื่องการตัดต่อด้วยครับคุณเพราะว่าการที่เราอัดภาพแล้วไปตัดต่อเนี่ยมันก็มีผลต่อ GPU นะฮะ หมายถึงกราฟิกนั่นเอง คือผมเนี่ยดูดิเปลี่ยนการ์ดจอมาแล้วครับผมความรู้สึกเอาตรงนะ ยัง ไม่เปลี่ยนเลยนะผม อันนี้คือ Free Fire Max นะผม อันนี้ผมปรับไปที่4 core นะครับผมนะ GPU ในกราฟิกนี่ไง เนี่ยปรับงี้ปกติเลยครับผม ขอเข้าเล่นเต็มจอแล้วกัน เราจะได้เห็นมันกินด้วยนะครับผมจะเปิดให้ อันนี้เป็น Free Fire Max นะฮะ ต่างไหมทุกคนคนว่าต่างไหม อันนี้จอผมก็เปิด 4K ด้วยแล้วผมนะ กินไม่เกิน50ครับผม ผมก็ว่ายังไม่ลื่นเท่าที่ควรนะครับผม ผมว่าไม่เกี่ยวกับกราฟิกละ ดูดิ เนี่ยไง ก็ถามว่าก็พอได้นะครับผมแต่ว่า สำหรับตัวการ์ดจอเองเนี่ยถ้าอยากให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพ มันต้องทำอะไรหลายๆอย่างกว่านี้นะฮะ ผมอาจจะต้องเปลี่ยน CPU ด้วยทุกคนดูทรงแล้วเนี่ย ต้องไปใช้ Gen 11 เลยนะฮะ <coughs> ผมตอนแรกว่าจะเอา i9 Gen 11 นะครับผมแต่ว่า ไปเจอการ์ดจอก่อนนะครับผมนะก็เลยเลือกเอาการ์ดจอก่อนเพราะว่ามันแพงกว่าแล้วก็ หาค่อนข้างยากนะครับผมราคามันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผม โคตรจะแพงนะฮะ ถือว่า เป็นไงทุกคน กินไม่มากครับกินไม่มากเลย จริงๆมันต้องไปเล่นกับเกมแบบโหสเปคแรงกว่านี้นะครับผม แต่กับเกมอันนี้ผมมาลองให้ดูกับเกม Free Fire แล้วกันเนาะ ถามว่าผมคุ้มไหมมันคุ้มอยู่แล้วแหละครับผมเพราะว่า การ์ดจอมันแรงนะครับผม ต้องไปเล่นกับเกมอื่นนั่นเองนะครับผมผมก็ต้องเล่นเกมอื่นด้วยละ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจการ์ดจอ GTX 1650 เดี๋ยวผมก็จะปล่อยด้วยกันนะผมนะสภาพใหม่อยู่เลยนะครับผมนะ ใครสนใจเม้นต์มาเลยนะฮะ ที่ผมให้ดูไปนะผมก่อนเปิดคลิปนั่นเองนะครับผมมา เป็นไง ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องไปหาปรับให้ดีๆนะครับผมศึกษาก่อนนะครับแล้วค่อย มาบอกอีกทีนะครับผมนะผมก็ต้องทำการศึกษาก่อนว่าต้องใช้ยังไงบ้างผมกับการ์ดจอตัวนี้นั่นเองนะครับผมให้มันออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมนะ เดี๋ยวได้เจอกันแน่กับ XZEEN TV i9 Gen 11 นั่นเองนะ เจอกันแน่นอนนะครับผมนะ แต่ขอเวลาก่อนนะครับผมตอนนี้แทบจะหมดตูดเลยฮะ โดนไปแทบจะ 30,000 เลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ทุกคนนะ Free Fire Max โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำอันนี้ผมก็ เอาให้ดูแล้วครับผมว่ามันแตกต่างไหม GTX 1650 กับ RTX 3060 ผมว่ามันแตกต่างกันโคตรๆคนละโลกเลยครับผมแต่ว่ามันใช้กับเกม Free Fire หรือว่าอะไรไม่ได้ดูให้มันชัดๆนะครับผมมันต้องแบบ มันต้องเข้าค้นยิ่งกว่านี้ครับผมต้องหาวิธีปรับอะไรให้ก็ได้ให้มันแรงกว่านี้นะครับผมนะแต่ถามว่าเล่นเกมอื่นเนี่ยสบายอยู่แล้วครับผมเกมพวกแบบเกมที่เป็นเกมคอมอะฮะทุกคน โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยนะครับผมไว้มีทริคดีมีอะไรใหม่จะมาแนะนำวันนี้ก็แค่นี้ครับผมกับการ์ดจอ RTX 3060 นั่นเองนะครับผมส่วนใครสนใจจะซื้อ GTX 1650 ของผมตัวเดิมที่ผมให้ดูใหม่กิ๊กเอาไว้เม้นมานะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะ สนใจแล้วผมจะทำการติดต่อกลับไปเองนะฮะ โอเคบ๊ายบายทุกคน